หนุ่มลาวบอกกับผมว่าถ้าไม่มีประเทศไทยคงไม่มีบ้านอยู่ สวัสดีและสบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องแรงงานลาว Channel ซึ่งคลิปนี้เนาะบ่าวยอดก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้หนึ่งที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดเองเนาะเพราะบ่าวยอดก็เริ่มทำช่องใหม่เนาะถ้าหากว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดแหน่เนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่าวยอดมีเรื่องราวจะมานำเสนอนั่นก็คือหนุ่มลาวผู้หนึ่งเนาะที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเพราะความทุกข์ยากเพราะความลำบากพี่น้องอยู่บ้านเนาะเพิ่นก็มีไอ้น้องอยู่สามคนพี่น้องบ้านเพิ่นหลังน้อยๆนี่เนาะบ้านเพิ่นหลังน้อยๆนี่ในการเป็นอยู่เนาะเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะลำบากเนาะในการที่แบบว่าเพิ่นเล่าให้ฟังถ้าบ่มีประเทศไทยเนาะเพิ่นเว้าว่าถ้าบ่มีประเทศไทยคงจะแบบว่าแบบว่าบ่ได้กินอยู่สบายแบบนี้เนาะเพราะว่าบ้านหลังน้อยๆแต่ก็จำใจอยู่เพราะว่าความทุกข์ยากความจนเนาะเพิ่นก็เลยตัดสินใจเนาะมาหาเงินพร้อมกับพี่น้องอีกสองคนเพื่อเข้ามาอยากสร้างบ้านใหม่อยากได้ชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งบ่ยอดได้ฟังเรื่องราวของเพิ่นเนาะในการเล่าเรื่องของเพิ่นก็เป็นแบบว่าตาสงสารและก็แบบว่าอยากให้กำลังใจในตอนนั้นถ้าหากบ่ยอดฮู้แต่ตอนนั้นนะพอมาฟังเรื่องราวของเพิ่นเนาะเพิ่นเข้ามาทำงานในเมื่อวันที่สิบห้าเนาะปีสองพันสิบหกเพิ่นเดินทางเข้ามาด้วยวัยสิบแปดปีเนาะตอนเพิ่นเดินทางเข้ามาตอนนั้นเพิ่นก็มาทำงานในร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งเนาะในการทำงานจากการทำงานในร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะหนุ่มคนนี้เพิ่นก็พยายามเนาะเพิ่นก็พยายามเก็บเงินหาเงินย้อนความสู้ชีวิตเพื่ออยากได้เงินเนาะและเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะบ่ว่าจะงานก๋วยเตี๋ยวเนาะเพิ่นจะเฮ็ดแต่ตีห้าพี่น้องเฮ็ดแต่ตีห้าเนาะเลิกก็ประมาณหกโมงเจ็ดโมงเนาะแล้วก็กลางคืนเพิ่นก็ถ้ามีงานเสริมเนาะบ่ว่าจะเป็นขัดส้วมล้างห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดซุอย่างถือว่าเป็นคนขยันเนาะหนุ่มผู้นี้เป็นเป็นคนขยันเนาะแล้วก็มีอ้ายกับเอื้อยอีกสองคนที่แบบว่ามาหาเงินนำกันจนความฝันเพิ่นเนาะเป็นจริงภายในเวลาประมาณ ห้าหก ปีเนาะสามพี่น้องสิเพิ่นแต่บ่าวยอดก็จะมา แบบว่ามาเล่าของหนุ่มหนุ่มผู้นี้เนาะเป็นตัวหลักเลยคือว่าน้องไซล่าหมู่ที่แบบว่าเพิ่นเข้ามาทำงานหาเงินเพื่ออยากได้บ้านเนาะสร้างบ้านให้พ่อแม่ซึ่งในความขยันเนาะสุดท้ายเนาะมีมื้อหนึ่งเพิ่นก็ได้บ้านอยู่หนึ่งหลังเนาะแต่ว่าถามมาแล้วเสร็จสมบูรณ์บ่ก็บ่ได้แล้วเสร็จสมบูรณ์เนาะหมดประมาณอยู่ประมาณแสนสามหาแสนสี่หมื่นบาทเนาะในการสร้างบ้านแต่บ่แล้วเสร็จสมบูรณ์หรอกแต่ว่าก็ดีกว่าเดิมกว้างกว่าเดิมแล้วก็อยู่สบายกว่าเนาะเพราะว่าเป็นเฮือนดินจากที่อยู่เฮือนไม้เนาะพื้นก็ปูด้วยอันนั้นน่ะพี่น้องไม้ไผ่บ้านเนาะถ้าหากว่าภาษาประยอดกับคล้ายๆไม้ไผ่เนาะซับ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 แบบว่าแล้วก็ปูเนาะถ้าหากว่าบ่มีซาดหรือว่าบ่มีบ่มีเสื้อเนาะมันก็จะหนีบหลังพี่น้องความลำบากเนาะเพื่อพอเพิ่นมาแบบว่าได้อยู่ประเทศไทยเพิ่นเก็บเงินสู้ชีวิตเนาะและสิ่งสำคัญเพิ่นยังแบบว่าบ่ลืมพี่น้องบ่ลืมจะขอบคุณแผ่นดินไทยที่แบบว่าช่วยเหลือในการทำมาหากินและถ้าบ่มีประเทศไทยเพิ่นก็ยังอยู่บ้านหลังเล็กๆเนาะนอนไม้เนาะที่แบบว่าซับซับซับแล้วก็เอามาปูพี่น้องตอนยังน้อยบ่ยอดก็อยู่แบบนั้นเนาะซึ่งในปัจจุบันนี้เพิ่นก็เก็บเงินสร้างบ้านเนาะสามคนพี่น้องสิเพิ่นแล้วก็แบบว่าซื้อที่อยู่หนึ่งแปลงเนาะก็บ่หลายดอกประมาณ หกหมื่น บาทเนาะพื้นที่ก็บ่หลายปานใดถือว่าบ่ยอดได้ฟังเนาะเรื่องราวของเพิ่นแต่แบบว่าซึ้งใจแทนแบบว่าเออบ่เคยลืมบุญคุณในประเทศไทยเนาะคลิปนี้บ่ยอดก็จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะในสุดท้ายนี่เพิ่นก็ทำงานในประเทศไทยก็ขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นบ่ลืมประเทศไทยเนาะซึ่งว่าบ่ยอดเว้าก็อาจจะบ่ละเอียดปานใดเนาะก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าถ้าหากว่าผู้ใดเข้ามาเห็นแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเนาะสำหรับมื้อนี้สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี